สินที่จะเตรียมตัว นะ เพื่อแต่งงานกับเจ้าชายนครไผ่สาลีเนี่ย พ่อจะต้องประกาศให้ประชาชนพี่น้องก็ได้รู้ และได้แจ้งข่าวไปยังนครไผ่สาลีนะลูกนะ ข้าเด็จพ่อ แต่ลูกขอส่งอนุญาตเด็จพ่อสักอย่างนะเพคะ ไหนขออนุญาตเรื่องอะไร ไหนบอกพ่อสิลูก บอกพ่อสิลูกว่าเจ้าต้องการอะไร คือหม่อมฉันขอถือโอกาสนี้เดินทางกราบเท้าลาเด็จพ่อเด็จแม่เพคะ แล้วเธอจะไปไหนลูก คือลูกจะไปศึกษาดูนิสัยของเจ้าชายแห่งนครไผ่สาลีเสียก่อนเพคะ นะเพราะมันจะถูกต้องตามลักษณะของผัวเมียหรือเปล่าเพคะ แล้วเธอจะไปในรูปแบบไหนไปเป็นใคร เด็จพ่อขา ลูกจะไปลำพังคนเดียวไม่ได้ต้องนำบักหำไปด้วยเพคะ โถ่เอ้ยจะนำไม่บักหำไปล่ะเพคะมันปวดหัวนะลูกเอาคนอื่นไปเถอะ อืม ไอ้นี่มันไม่เต็มบาทนะเนี่ย โอ้ยบ่ต้องกลัวบ่เต็มบาทหรอก บ่ต้องกลัวไปหลายหลายบ้านนะหลวงพ่อ อ่าไปหลายบ้านนะใส่ลงใส่ลงมันก็เต็มบาทนะ พ่อเต็มบาทเต็มปิ่นโตแล้วก็กลับวัดนะอ้าวอ้าวอะไรอ่ะพ่อหลวงอ่ะไปยืนบาทนะอ้าว มันคนละเรื่องละดูมันพูดสิอืม นี่ศูนย์กระหม่อมนะทรงโปรดมันอยู่เข้ามาอยู่ในตำหนักนี่ทำไมเลยคะ ถ้าเป็นที่หนักใจเนี่ย อ๋อฉันเห็นว่ามันเป็นตลกหลวงที่สนุกนะทีนี้คนเราถ้าหัวเราะบ้างเมื่อวันละครั้งสองครั้งก็มันสบายใจ แต่มันเองพูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง <laughs> มันพูดที่สิ่งที่เราไม่นึกไปนะคิดไม่ออกนะ มันสะท้อนให้เรามองเห็นว่ามันเป็นคนเหมือนกันนะ โอ้ยหม่อมพ่อเอ้ยผลสะท้อนเนี่ยนะ ถ้าเรามามองถึงผลสะท้อนเนี่ย ลูกมันโตโต นะ แล้วเอาเอาปัตติกมาห่อไว้เนี่ยพ่อทุกแล้วก็ตัดเอามาทำน้ำปลาหวานโอ้ยมันแซ่บอีหลีฟังมันฟังมันพูด มันไปอีกเรื่องหนึ่งมันแย่จริงๆนะเว้ยโอ้ย ก่อนที่จะแย่ต้องสับซะก่อนแหละ นั่นแหละสับให้มันให้เม็ดในมันออกซะก่อนแล้วก็แดกแต่เปลือกโอ้ อะไรกันวะ อืม เนี่ยเด็ดพ่อเด็ดแม่ไปค่ะ มันจะต้องขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่ ไปนะลูกระวังตัวให้ดีนะลูกนะ พ่อขออนุญาตมีอะไร ในการเดินทางติดขัดยังไง ก็แจ้งข่าวไว้ทางพ่อเนี่ยได้รู้ แล้วพ่อจะส่งกองกำลังไปตามรักษานะตามระยะระยะ ค่ะ ลูกจะไปเพื่อดูนิสัยใจคอของเจ้าชายค่ะ บักหำเตรียมตัวไปด้วยกันเถอะ นะ ทูลลาเด็ดพ่อเด็ดแม่ ไปเถอะลูก หม่อมฉันกราบทูลลาไปค่ะอืมตามสบาย บักหำ มานี่สิ
โอ้ยเดี๋ยวเก่าเดี๋ยวกระหม่อมขอเดชะเนาะ
ไปกับลูกของเราต้องรักษาความปลอดภัยลูกด้วย แล้วเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยนะ ก็พยายามแต่งเนื้อแต่งตัวมันน่าดูหน่อยให้มันสมกับผู้ติดตามเจ้าหญิงสิอืมยายอายขายหน้าเขา เอาผ้าเสื้อชุดใหม่ๆมาใส่เขาบ้าง เพราะดูแล้วมันเก่าเนี่ยฮะมันไม่ไหวแล้ว โอ้ยใส่เสื้อขาวกากีแล้วนั่นอ่ะ ไปกันใหญ่แล้ว ระวังเนื้อระวังตัวกันนะไป ตามลูกเราไปเถอะ
โอ้ยไปขอกราบลาอืม
รีบมากันหน่อยปะหำ โอ้ ตอนนี้เรามาถึงชนบทแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วองค์หญิง เข้ามาถึงชนบทแล้วฮะ โอ้ยชนบทนี่มันสบายแท้เนาะ
ค่ะ มันสบายจริงๆอ่ะ มันไม่ตึงเครียดมันก็อยู่ในรั้วในวัง วิเวกวังเวงเงียบสงัด เสียงนกมันร้องไปตามภาษานก
ไม่แล้ว โอ้ยท้องหน้าก็หน้าบึงหน้ามองนะ เฮ้อมันสบายทุกอย่างนะองค์หญิง หลังจากนายชวนหลีกภัยเป็นนายกแล้วนี่โอ้ยทางปากใต้ของเราขนมันตกหลายหลายพืชพันธุ์ธัญญาหารในป่าในดงเขียวขจีไปหมดแหละ โอ้ยมันบ่แห้งแล้งนั้น
ค่ะ
โอ้ยไปเดินไปองค์หญิงขอที่ห้องเพ่งกล่อม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ละนา ลมหนาวมันวอนวอน
มาในท้องนานี้ นานนานสักทีที่ได้เบิ่งบ้านนอกขอกหน้าเห็นหนองป่าหนองน้ำคิดถึงความหลังคิดถึงขอนแก่นดินแดนบ้านคอย อยากมานานคิดหอดหลายหลายเด้อ หลายหลายเด้อ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ละนา นานนานเอ๋ยนานนาน นานนานเอ๋ยนานนาน ได้ผ่านท้องไร่ท้องนา เป็นอย่างเป็นอย่างกันละบ่อีแม่อีพ่อต่างก็มีปัญหา เบิ่งพี่น้อง ภาคกลางห้วยเบิงพี่น้องภาคกลางนั่งตาค้างเพราะข้าวลงราคา เมืองพี่น้องอีสานห้วยเมืองและพี่น้องอีสานหัวใจเล่าลานบ่มีนาเม็ดนา เมืองพี่น้องภาคใต้ เมืองพี่น้องภาคใต้ช่วยแทบตายเพราะยางลงราคา ช่วยกันและช่วยกันช่วยกันโอ้ยช่วยกันและช่วยกันพัฒนา ช่วยแก้ไขปัญหาที่มันมามากไม่มี พี่น้องเอ๋ยชาวไทยเฮ็ดจังใดจึงได้เป็นจังเท ตัวอายนี่สงสาร คอยนั้นมีแต่ความเห็นใจ เอาเดินเดินเดิน เดินเดินเดินคอยนั้นต้องเดินเลยไป น่าเห็นใจข่าวมาในหมู่บ้าน เมืองแล้วนึกสงสารชาวบ้านคนยากคนจน เตือนขอเตือนสักหน่อย ค่อยค่อยฟังเหตุผล ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง พี่น้องหมู่เฮาทุกคน ชีวิตความเป็นอยู่โอ้หนาหัวใจเหลือทน เศร้าใต้เราม้วนลายมนม้วน เศร้าใต้เราม้วนลายมนม้วน ในชวนได้เป็นนายกโอ้ยในชวนได้เป็นนายก ดีอกมาดีใจหลายๆดีอกมาดีใจหลายๆเศร้าใต้เรามีหน้ามีตา รักษาความดีกันไว้ รักษาความดีกันไว้เศร้าใต้หมู่เฮาทั่วนาคุณพระคุ้มครองป้องกัน คุณพระนะคุ้มครองป้องกันให้นายส่วนนั้นได้อยู่หลายสมัย ผู้ใดทำลายบ่ได้ ผู้ใดทำลายบ่ เศร้าใต้เราม้วนลายมนม้วน เศร้าใต้เราม้วนลายมนม้วน ในชวนได้เป็นนายกโอ้ยในชวนได้เป็นนายก ดีอกมาดีใจหลายๆดีอกมาดีใจหลายๆเศร้าใต้เรามีหน้ามีตา รักษาความดีกันไว้ รักษาความดีกันไว้เศร้าใต้หมู่เฮาทั่วนา คุณพระคุ้มครองป้องกัน คุณพระนะคุ้มครองป้องกันให้นายส่วนนั้นได้อยู่หลายสมัย ผู้ใดทำลายบ่ได้ ผู้ใดทำลายบ่ได้ขอให้มันชิบหาย ให้อยู่ได้นานนาน โอ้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  เร็วหน่อยบักหำ เร็วหน่อยสิโอ้ยเงาโลดอีนางเอ้ย งอจากนครไปแซลี งอนี่เทวีอยากรู้เเรื่อง มาไปนครไพศาลีนิเทวีอยากรู้เรื่อง เนื้อเรื่องจะไปสรรสร้างความดีทั้งสองธานีใหญ่ ขณะนี้สาริยาก็คลีคาไกลจะตั้งใหญ่สาริยา โอมุงไปนครไพศาลี โอมุงนครไพศาลี ยายา ผมนำท่านผู้ชมมาพบกับณที่ตำบลแห่งหนึ่งตำบลนี้เขาเรียกว่าตำบลยางล้ม หรือว่าบ้านยางล้ม มุมหนึ่งในบ้านยางล้มแห่งนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับ ครอบครัวหนึ่งนี่เป็นครอบครัวของท่านขุน นะท่านขุนพ่อใหม่ ท่านผู้ชมที่ที่เคารพครับมองภาพนี้ให้ลึกซึ้งแล้วท่านจะจำได้นึกออกว่าท่านขุนผู้นี้คือท่านขุนคลังนั่นเอง หรือว่าท่านขุนคลังในเมื่อสมัยก่อนนั้น ที่เรียกว่าคุณลุงขุนนั่นเองครับ ที่ได้หนีออกจากราชวัง เมื่อคราวครั้งที่ สืบประวัติของบุคคลไม่รู้ ว่าใครเป็นผู้ขโมยสร้อย นะ ประจำวงตระกูลของกษัตริย์ขุนก็ให้ชื่อว่านายเดช ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าดวงมารซึ่งเป็นน้องสาว หรือเป็นลูกของท่านขุนเอง เช้าวันนี้ลุงขุนก็ได้เรียกนายเดชดวงมารพร้อมลูกหมียอดทอง ที่มาอยู่กันพร้อมกันมาคุยกันด้วย และลองติดตามดูครับว่าเขาจะคุยด้วยสาระอันใดติดตามดูครับ มาพอรักลูกลูกก็รู้นี่ว่าพอรักงานเบานักพอทนได้ พอไม่เคยจะได้นี่ พอเลี้ยงลูกลูกทั้งสองพี่กับน้องมาหลายปีชีวิตนี้เธอกำพร้า เพราะมารดามาถึงตาย อถึงงดมือหรือกินมือ ถือว่าพอนี่ก็รัก มาถึงอดมือกินมือเพราะว่าถือว่าพอรักถึงงานเบานักพอยอมทนได้ พอยอมทนลูกนะพอเราจนยังเลือลาย นับตั้งแต่แม่เธอมาถึงตายตัวลูกชายเด็ดสัก พอรู้สึกว่านักใจ และนี่ เดชลูกพ่อ วันนี้มันเป็นวันที่ครบรอบสิบแปดปีแล้วลูกใช่ครับคุณพ่อ และสวัสดีครับคุณพ่อที่เคารพอืม สวัสดีลูกเดชนะ สวัสดีครับคุณพ่อ อืม พ่อขาแม่หนูน่ะจำไม่ได้ตั้งแต่แม่ตายน่ะ นะหลายๆคนก็บอกว่าหนูเนี่ยหน้าตาเหมือนกับแม่เลยค่ะจริงไหมคะคุณพ่อ จริงแล้วดวงมารลูกรัก หน้าตาของเธอน่ะเหมือนแม่เจ้าจริงๆอืม แม่ของเธอสาวๆเหมือนกับเธอเปรียบเลย พ่อมองเห็นหน้าเธอทีไร ก็ทำให้พ่อน่ะคิดถึงแม่ของเธอทุกครั้ง นะพ่ออดคิดไม่ได้ลูก
ค่ะ
เออสวัสดีครับขอบคุณครับ อืมสวัสดีนายยศทอง
อ่าสวัสดีครับออกลุงลุงคุณ
อ่าสวัสดีนายหมี เออสวัสดีครับน้องดวงม่านครับ
สวัสดีค่ะยอดทอง
สวัสดีสองครั้งนะครับ
ก็สวัสดีเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ไหวได้ อ่าตอนนี้จับรูปก็เราบ่ ลำได้แค่เจ้าแค่เด็กเจ้ายิกเจ้าแม็ดเด็กอยู่วันนั้นนะ
คือกูมันรู้มันพนันมันรุมมันพื้นเราคือเรียกว่า ตัณหามันกลับมัน
อ๋อตัณหากลับ
เออ
หัวหอกหอกหมดแล้วนั่น
อันนี้ต่อเฉย
อ่ะ แม่แรงว่า นี่มึงอยู่ว่าพอเป็นมนุษย์มั่งได้ตอง หืม อย่ามันพ้นนักแรงกูแล่มันเกินไปแล้ว น้องดวงม่านนี่มันไม่คิดไรเรื่องปานนั้นนะ มันคิดว่ามึงเงินเหมือนลุงเหมือนผีเหมือนน้องมัน มันไม่คิดจะน่าครับเหมือนมึงโดยแกว่าออกเออไอ้บากามเออ อืมทีนี้ตึงลุงคุณก็ไม่ใช่คนบ้านอย่างลอมบ้านเรา ให้มึงนึกเสียกันถ้า
มันไม่แน่โว้ยอืม อืม มึงลองสังเกตกันแล้วกันแต่ว่าอะไรเป็นอะไร ฮะมึงนึกมองให้ดีที่ ว่ากูกับน้องดวงม่านเวลานี้นั้นมันมีอะไรสับซึ่งมันมันมีอะไรผูกพันกันมั่ง
อย่าพล้ำเลยบัวบอกเอ้ยขึ้นคาง
อันนี้ปั่นเกษตรโว้ย
ล้ำถึงไงตาผู้ขี้นิ่มนี่
เอาตาผู้ขี้นิ่มก็มีสิทธิ์ทิมรอรถทั่วได้นะครับ เออ รัวได้เหมือนกันเลยกูบอยมึงรู้เลยอืม เออเดี๋ยวนี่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 นายทองนายหมีหยุดก่อนนะเรามีอะไร สนทนากับเด็กๆเขาหน่อยนะเออท่านประธานเชิญครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเวลานอกหน่อยนะครับพี่ทอง นะ
ครับน้องดวงม่าน ต้องลงเลยครับ น้องมีอะไรก็พูดได้เลย
เย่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  หยาดวิทหน้า
อืม ตอนนี้รู้สึกว่ามันหนาวมาก
โอ้ลาว
หน้าหนาวใช่ไหมครับน้อง
ค่ะหน้านี้มันหน้าหนาวที่กรุงเทพ
ครับ น้องดงมันเวลาหนาวนี่น้องรู้สึกมันเบื่อมั่งอ่ะ
ก็ เอาผ้ามาห่มสิคะ
ไม่นึกเรื่องอื่นมั่งอ่ะ
นึกนึกอยู่เหมือนกันค่ะ นึกนึกอยู่เหมือนกันครับพี่ทอง
นึกอีแต่งงานมั้งไหมครับ
ไม่มีเห็นผู้ชายคนไหนที่เขาสนใจน้องหรอก
มีมั้ง
ยอดทองรู้ว่าใครเอ่ย
คุณแก่แก่
ไอ้ทองไอ้ทอง มันมึงแก่โต๊ะตบเร็วมันมึงกว่า บอกว่าไงดีจ้ะ มึงมันก็เกลียดปลากอยู่ได้คนเลวมัน เมียมึงตายเพราะอะไรเพราะเรื่องการเรียนทิมตายมึงรู้ไหม บ้านมึงอยู่คอนใหญ่
เออรอยตายเมียกู ในแรงเรื่องเพื่อนละขี้แข้งแพ็กเหลือด เมียมึงชื่อเพื่ออีพลอยฮะ อีทองพลอยเออร้อยเขินนี่มัน เออ แล้วมันเจอโปรโมทไอ้คนกลางบ้านมัน เคยขอบจูนตรงไหนเคยจะติดตั้งเคยเคยจะหลักไรของเคยแต่แรงตามานเพื่อนตีบ่อย
เมียมึงงั้น
เออ หนังแรงเรื่องเพื่อนกับกูกันได้แรงนินตาคนเหรอโอ้ คิดว่าแรงกันลืมมุ่งก้าวต้องวันลูกใต้คนมันจะน้อย
ว่ะ เมียมึงงั้น
เออ ทีนี้กูเองก็เหมือนกันนะ
ใช่อ๋อ
กูเองก็เหมือนกันเลยกับเมีย วันก่อนเมียก็ตัดยางว่ากูรุงว่าช้าก็ให้กูไปเก็บยาง กูเดินนึกไปพลางเก็บยางไปพลางว่าเด็กสาวข้างบ้านกูกับมันตามพวกมันถือปืนกูนึกไม่ออกที่จะมันลงกาส่วนเผื่อนเก็บของเผื่อนมัดช่องปีบไม่ใช่น้อย
ๆว่ะ
ๆถ้าดูเรื่องเผื่อนต้องรวยรอด นินทาคนละกันร้อยเหมือนกัน
เมียมึงนี่ต้องแต่งเพลงไว้สักเพลง
เพลงอะไร
เพลงนางพลอยปากมา
อะไรก็
นางพลอยปากมา
นางพลอยเป็นคนเกียจคร้านการงานและก็ไม่ชอบทำ นินทาเพื่อนอยู่ได้เช้าค่ำการงานไม่ทำและพูดได้ทั้งวันการงานไม่ทำมันพูดได้ทั้งวัน อีนี่ได้กับละไอ้หน่วย อีช่วยชอบกล้วยไล่อัน ลูกสาวอีแววขอบชู ลูกสาวอีแววขอบชู กูไม่รู้ว่าโอ้ยมันคัน ตื่นเช้าข้าวปลาก็ไม่กินตื่นเช้าข้าวปลาก็ไม่กินขนมจีนร้านกันดีกว่าขนมจีนและที่ร้านดีกว่า กินไปก็นินทาเพื่อนไป ไม่เอาไหนน้ำแกงละไม่มันกินเมื่อละกับน้ำลางว่านเอาหัวมันใส่แทนเนื้อปลา กูกินละมันรากอีแตก กูไม่แดกละของมันดีว่า กินแล้วอยู่ไม่ติดบ้านไปหาทานหมากพลูเนียดยาบ้านเองแล้วไม่เคยจัดหานั่งนินทาเพื่อนได้ทั้งวันนั่งนินทาและเพื่อนได้ทั้งวันอีแมวส่งลูกไปเรียนหนังสือไม่รู้ปลื้มมีทองมีคัน แต่เชื่อมันไม่ถึงแถวเพราะอีแมวละมันเคยเหมือนกันลงจากบ้านแล้วไปเบี้ยวบ้านโน้นไปบ้านนี้แล้วก็ไปบ้านโน้น ปากกระโถนพูดได้ทั้งวันเรื่องเล็กใหญ่นั้นไม่สำคัญ เล็กใหญ่ก็ไม่สำคัญเรื่องการพนันนำมาพูดจา อีนี่ชอบเล่นผายทองอีป้องเล่นได้ทุกเวลา อีติวแพ้แล้วค่ายห้อยส่วนอีหน่อยชอบหนังพิษป้า อีหน่อยมันชอบหนังพิษป้า ก่อนจากกันวันนี้ต้องสั่งลาบอกว่าอย่าพูดกับใคร ที่พูดมานี่เป็นเรื่องใหญ่ที่พูดมานี่เป็นเรื่องใหญ่จะไม่เชื่อใจจะไม่พูดจาไม่เชื่อใจเลยอย่าได้พูดจา พูดตรงนี้แล้วก็ถุมตรงนี้ อย่ามีกันต่อเลยนะ